การแข่งขัน พี ที ที ไทยแลนด์ เทควันโดกลางปีเป็นสนามที่สองนะครับ นี่เป็นประเภทเยาวชนรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ก็แข่งกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายการนี้มีนักกีฬาเยาวชนกว่า สองร้อยยี่สิบสอง คน จาก เจ็ดสิบ ชมรมเข้าร่วมแข่งขัน ไฮไลท์วันสุดท้ายคือรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศ ณัฐกิตติ์ มะลิวรรณจากซาโต้เทควันโดเอเจอกับภัทรพลไซน้อยจากรังซิยาจิมเอ
ค่ะ ก็ผลปรากฏว่าเป็นทางณัฐกิจนะคะ เอาชนะไป สองต่อศูนย์ ยกเลย เจ็ดต่อสี่ แล้วก็ สิบเอ็ดต่อสาม คว้าเหรียญทองไปครองนะคะ ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของพลึกสุนทรนนท์นะคะ จากพาริสยิมเอนะคะ แล้วก็ชนากรแซ่หลิมจากไทเกอร์ไทยเทคชิวเอนั่นเองค่ะ ก็สรุปหลังจากจบการแข่งขันสนามที่สองนะคะ เป็น อาร์ เอส อาร์ Taekwondo ทีม บี ซึ่งทำผลงานรวมนะคะ คว้ามาได้ สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน กับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงก็คว้าถ้วยรางวัลคะแนนรวมในรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีทั้งชายและก็หญิงไปครองค่ะ
ครับสนามต่อไปสนามที่สามนะครับจะเป็นการแข่งขันรุ่นประชาชนแข่งกันระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปดูกันได้
ค่ะ